สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WEBDER ครับ ในคลิปนี้เรามาเขียนสคริปต์ FiveM กันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการเขียนสคริปต์ FiveM โดยใช้ JavaScript นะครับ ไม่ใช่ภาษา Lua แล้วนะ ก็เริ่มกันเลยนะครับ การเขียนครั้งนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง register command นะครับ โอเค ให้เราคลิกขวานะครับ สร้าง สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ สร้าง resource นะครับ ผมจะพิมพ์ชื่ออะไรดี start starter แล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะใช้ fx manifest lua หรือเราจะใช้ resource lua ก็ได้นะครับ ผมจะรอบนี้ผมใช้ resource lua นะครับ ก็ underscore สองครั้งนะครับ ขีดล่างสองทีอ่ะ แล้วก็ re resource lua ครับ แล้วก็แล้วก็ระบุไฟล์ไปว่าเราจะมีเซิร์ฟเวอร์หรือ client เหมือนเดิมนะครับ อ่าผมจะให้มีแค่ฝั่ง client อย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ client script อ่ามีแค่ไฟล์เดียวก็อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ไปเป็น js นะครับ โอเค ผมตั้งชื่อว่า client dot js นะครับ เราจะเขียนด้วย JavaScript กันเนาะ เสร็จแล้วเราก็สร้างไฟล์เลยครับ client dot js เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ register command เลยนะครับ ก็ผมจะพิมพ์ register command ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ใส่ชื่อ command ของเราก็จะเป็น print ละกัน command print นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอ่ะ since async วงเล็บนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับทุกคน อ่ะ แบบนี้ อันนี้จะเป็น เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า arrow function นะครับทุกคน มันจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่คุณผู้ชมนะ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้มันมีแบบใหม่แล้วไง เขียนแบบนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ อ่ะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น arrow function เสร็จปุ๊บก็ source นะครับเอ่อ S O U R C E source นะครับ ก็คือ ไอ ดี ของผู้ที่เป็นเจ้าของ command นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ argument นะครับ argument ก็จะรับค่าคำสั่งต่างๆออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน เสร็จแล้วผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ let r a เป็นตัวแปร data แล้วกัน data เท่ากับ ตัวแปรนี้ครับ args dot join โอเค สาเหตุที่เอ่อทำไมผมถึงต้องใช้คำว่า join นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันเป็นหนึ่งตัวแปรเลยนะครับทุกคน มันไม่เหมือน Java เอ่อ รู้อะตรงที่สมมติเราพิมพ์อย่างเช่นสมมติ command print ใช่ปะถ้าเราพิมพ์ใน เอฟ แปด นะครับ print hi ho เราสามารถเก็บคำพวกนี้ออกมาเป็น array ได้เลยนะครับ แต่ว่า JavaScript เนี่ยมันไม่ได้นะ มันก็จะอยู่ในตัวแปรนี้ตัวแปรเดียว เราต้องมาแยกลบเว้นวรรคออกนะครับ เพื่อแยกเป็นแต่ละข้อความออกมานะครับทุกคน หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็ทำการ console dot log นะครับ เพื่อ print ออกมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทุกคน ผมจะ print ตัวแปรที่หนึ่งออกมานะครับ ลองดูว่าออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับทุกคน แล้วก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วเราก็ทำการรันเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ เอาเจ้าตัวสคริปต์ของเราเนี่ยไปสตาร์ทด้วยนะฮะผมจะสตาร์ทไว้แถวๆด้านล่างหน่อยแล้วกัน เอนซัวก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสั่ง print นะครับ ก็จะรันสคริปต์เอ่อ error หรือเปล่า ไม่มี error นะครับ ตอนนี้เราพิมพ์ print อ่ะ command ของเราคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวลืม เหมือนผมจะลืมเซฟด้วยใช่ไหมเนี่ยเซฟด้วยนะครับ อย่าลืมเซฟนะครับอพอเซฟแล้วก็ restart script หนึ่งทีนะครับ อ่ะ restart หนึ่งที แล้วก็ ลองพิมพ์ print ดูนะครับ print
Hey, Mom.
ใช่ไหม คำสั่ง print นะครับ แล้วก็เว้นวรรค
It's money to other countries.
hello แล้วกัน นะครับปึ๊บ
We, we gotta start buying American.
อ่า undefined หาไม่เจอแล้วครับทุกคน อ่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเจ้าตัว FiveM ในภาษา JavaScript นะครับ array จะเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ เมื่อกี้ผมทำไปให้ดูแล้วมันไม่สามารถใช้งานได้ใช่ไหมครับ เราต้องเริ่มต้นเริ่มต้นที่ศูนย์นะทุกคน แล้วเราก็ทำการ เสร็จแล้วเราก็ทำการ re-script หนึ่งทีนะครับ หลังจากที่ re-script แล้วเราก็ลอง print ดูอีกทีหนึ่ง print hello นะครับ hello โอเค อันที่ศูนย์ถูกปริ้นออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติผมเคาะเว้นวรรคเพิ่มมาครับ
For the weekend, I'm tired of selling dream houses to millionaires and celebrities.
เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ เป็น อย่างนี้อ่า อย่างเช่นคำว่า print ใช่ไหมครับ แล้วก็เว้นวรรคใช่ป่ะ
The mellow vibes
เว้นวรรคหนึ่งทีก็จะเป็น hello ที่เราจะพิมพ์ หรือว่าคำที่เราจะพิมพ์ให้มัน print นะ ครับ
Totally an act.
แล้วถ้าผมเคาะอีก
Nobody can really be like that.
ทีหนึ่งมันก็จะเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมจะเอาอันที่หนึ่งมาด้วยนะครับ อันนี้เริ่มต้นที่ศูนย์ใช่ป่ะ อันที่ศูนย์แล้วก็อันที่หนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ restart หนึ่งหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ สั่งพิมพ์ print นะครับ print อันนี้จะเป็น hello เหมือนเดิมก็ได้ ผมพิมพ์ hello พิมพ์ hello แล้วก็ห้าห้าห้านะครับ ก็คือ print อ่า มีอันที่ศูนย์เป็น hello แล้วก็อันที่หนึ่งเป็นห้าห้าห้านะครับ enter ก็จะ print
Oh, these guys a lot of cash.
ออกมาจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ก็คลิปนี้จบเท่านี้นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย